พี่น้องป้องปาย ฝ่ายเจ้าบ่าวมาแล้วพี่น้อง ลงจากรถตู้พู้นพี่น้องเอ๋ย อลังการมากเลยค่ะ ไสสูเจ้าบ่าวอยู่ไส อย่าอายเด้ เข้าไปเบิ่งเจ้าของโลด ป๊าดโต สามสี่คันรถ เลิศเลอเปอร์เซอร์
เจ้าบ่าวอยู่พุ้น คันมาตะอิด
โอ้ อยู่พุ้น
เออ เดี๋ยวนะ เจ้าบ่าวยังบ่แสดงตัว
เบิ่ง กูซูมเบิ่งก่อนเด้อ
บ่เห็นดอก ผู้บ่าวบ่ดี
ไผสูในใส่ผู้ชายน่ะ โอ้ย
ป้ากล้องเจ้า
โอ้ย ซูมไปคักๆ โลดแหละ
เจ้าบ่าวยังดีอยู่
บ้านโนนชมพูเนาะ รถไผสู รถไผ
ไม่รู้ค่ะ พ่อ เบิ่งให้แน่พ่อ
เออ เห็นแล้ว เห็นผัวอีนัด
ใช่
เจ้าย่างดูพ่อใหญ่ เจ้าจะมายืนบังหาแตกหยังพ่อใหญ่นี่เนาะ
คือว่าผัวนางนัดอยู่ทางนี้
นี่นะ
เออ นี่นะเสื้อขาวนะ ซูม
อ้าวเก๊กท่าไปเห็นพ่อใหญ่นี่ยืนคุยโทรศัพท์บาดนี่
เข้าไป
อ้าว มึงเอ๋ย
เสื้อขาวเด้อพี่น้อง บ่แม่นคุยโทรศัพท์นะ
โอ๊ย โอ๊ย เออ หลีกแล้ว
เข้าใจผิด คิดว่าคุยโทรศัพท์
คนที่คุยโทรศัพท์ใช่ไหม
คนที่คุยโทรศัพท์ของพ่อเฒ่าค่ะ
ตัวสี่คันรถปกติน้องสุย
สี่คันรถไหน
หมูหอบเคยบ่
เดี๋ยวนะคะ
ผัวสาวหนุ่มในบ้านได้ก่อนนะ
เขียน บ้านห้วยม่วงเนาะ เราเขียน
นี่ได้
เออ
เราอยู่นี่ เออ ให้เราทางอื่น มาแบบสมคำล่ำลืออีหลี 30-40 ว่าซั่น
ขายชุดหรือว่าหน่อยกว่าเขาเจ้า
เอิ้นเข้ามาทอนโซย
มาทอดสุนัขเอ้ย
กูแดดกูฮ้อนดิ
กูสิโหลดอันนี้เจ้าบ่าวก็ย่างมา
เฮ้ยนะเจ้าบ่าว สูเจ้าบ่าวมันคือตาเขียวใส่กูแท้
มันอยากอายกล้อง
บ่ อีเอื้อยกูเห็นเป้าหมายแล้วอีเอื้อยเอ้ย นี่ๆๆๆๆๆๆๆ
ก็มา
คนที่ใส่สร้อยน่ะคือคนถอดเสื้อ
เสื้อขาวนี่แหละสบาย
<coughs> เขามีอ้ายมีน้องบ่ ผู้นั้นคือหน้าตาคล้ายคล้ายๆกัน
เด่น มีน้องบ่ผู้คนนะ อาจสิแม่น มีอ้ายกับน้องนี่แหละ
อืม
ใส่
มื้อแต่งคือสิหลายกว่านี้เนาะ
เจ้าบ่าว
<coughs>
นี่นะคะเจ้าบ่าว
เขาเจ้าน่ะผูกแขนมาเรียบร้อยมาก็มาผูกอีก
ฝ่ายเจ้าบ่าวมาหลายขนาดพี่น้องเลย
มาลายเลยนะ สาวสาดาสาดาก็มานำ
มาแบบจุกๆเลย
มาแบบจุกๆอาหารการกินของเราล่ะฮะ
เจ็บๆบ่เขากินอยู่ที่เด้
แล้วคนนี้คือใครอะพี่ชายเขาเหรอ
เออเขาเจ้าเอามาอยู่
หน้าตาคล้ายๆกัน จะว่าผู้นี้เป็นอ้ายบ่จักตุ้ย
มีกันแค่สองคนเลยอันนี้น่ะคนที่หน้าตาคล้ายกันคือบักคักๆ
อันนี้ก็คล้าย
อันนี้ก็คล้ายกันเลย
แต่คนนั้นสิคือกว่า
เจ้าบ่าว ยังบ่ทันได้เข้าเด้อค่ะ ไม่ใช่ล่ะเจ้าสาวเรายังบ่ได้มาต้อนรับเจ้าบ่าว
เจ้าสาวยังอยู่ในห้อง
สิเริ่มพิธีอั่น สู่ขอแล้วพี่น้องเอ้ย ตามธรรมเนียม รินเหล้า รินเหล้าขาว แม่เจ้าสาวน่ะมานั่งลี้อยู่พี้พี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นแฮง
ดีพี่น้อง
ตื่นเต้นแฮง
นี่แหละ บ่จักแนวสิเว้า จะเว้ากันหนัวๆ อยู่
มีแต่ให้เฒ่าให้แก่เว้า ก็จะสิเว้าแนวใด ยังถ่าพ่อบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย ยังถ่าพ่อบ้านอยู่ ฝ่ายเจ้าบ่าวก็มาครบเบิดแล้วเนาะ ถ่าแต่ทางอันพ่อบ้านมา แล้วก็มาเว้าเรื่อง ขอ อิหยังบัดนี้ เอ้า สิออกมาเฮ็ดหยังเกาะ พี่น้องเอ้ย ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปถัดไป